เกิดความรักครั้งใดก็เคยรู้
แล้วสมัยกันด้วยแล้วกันนะครับผมในช่วงนี้ครับเชิญพี่ๆทุกท่านนะ
อยากจะเจอเนื้อคู่แต่ไปเจองูตุ่ม
มันนำความเทพมันลองใจให้แก่ทุกรังที่มองไรว่าเอ็นน้องรักผู้กลายเป็นศพตอนจบมันในละครไทยแต่ทำให้ใครมันคิดหกก็ได้แต่เจ็บและลองใจอยากจะปิ้งปองดอกไม้กับเขาในหม้อน้ำมีเขามองไปเป็นแค่ผู้รักคุณสองยอมใจแต่อย่าพบรักไม่มีเคล็ดออกก็ตามเราต้องไปเช็ดหัวเขาของเขาให้เราเลี้ยงน้ำใต้ศอกก็แบบพอกันเป็นเลยจังหวะมันเอาอะไรไม่รอกูหรอกความรักที่เขาให้กันไม่ควรจะหวังอะไรไม่รอ
สวมเขาแต่ว่าเขาได้สวมกอดน้องเมาคือว่าตาไอก็สอบไปนอนเขาก็ว่าสิไปทางไปคนที่ฉันก็คือเมาต้องมาคอยปวดหัว
One two
กุหลาบและเดินพอแล้วไปทำไปเจ็บมาจนหัวใจโอ้ มาหลอกให้รักแล้วน้องก็โดนเทหัวใจสิเพก็ว่านั้นบอก
ไม่ทันแล้ว
กุหลาบดอกนี้นะมาแทงหัวใจหัวใจใดก็มาเคยสมหวังบอกว่าเขาบอกหัวใจมันสิพังบ่มีใครรักก็บอก ใจถึง น้องโดนสวมเขาแต่ว่าเขาได้สวมกอดน้องเมาคือทางตาไอ้ก็สอบไปนอนเขาบอกว่าสิไปห่างไปคนที่ฉันก็คือเมาต้องมาคอยปวดหัวกุหลาบและเดินพอแล้วเขาช้ำไปเจ็บมาจนหัวใจเสมาหลอกให้รักแล้วนักกระโดดเทหัวใจสิเพก็ว่านั้นบอก กุหลาบดอกนี้นะมาแทงหัวใจหัวใจใดก็มาเคยสมหวังว่าจะให้ หัวใจมันสิพังบ่มีใครรักก็บอก
กุหลาบแล้วพอแล้วความรักไปหาวิมานที่ไกลจากนี้จะไม่ขอเอาหัวใจไปผูกไว้กับความมีใครก็เอาความรักที่ละคนไขว่คว้าไม่อยากจะเป็นก็เป็นมันความรักความทุกข์ความสุขความว่างแต่เราได้พบจากในชีวิต
กุหลาบดอกนี้นะมาแทงหัวใจหัวใจใดก็บอกเคยสมหวังบอกว่าเขา หัวใจมันสิพังบ่มีใครรักก็บอก จงเจอ
เรื่องราวของเมียน้อยกันต่อเนื่องเลยกันในช่วงนี้ครับ
ช่วงนี้ขออนุญาตรับแขกไปเราสักช่วงหนึ่งแล้วกันนะจ๊ะ
เอวมา one two three มาเฮ้ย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 มาเฮ้ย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 
ก็ คือ เมียน้อย ของเธอ ส่วนเขา คือตัวจริง ส่วนเราก็ตัวปลอมสุดท้ายก็ต้องยอมจำนนนะ
ว่าคงไม่ดอกรักนวลจะไม่หวนรักคืนว่าเราจะรักกันในวันวันไม่อาจทุลพิเศษผ่านไปกับแต่เขาเป็นไปในคอเกินมาบอกว่าคิดถึงเขาแต่มาหาเราแค่บางคืน
แล้วไม่อยากทิ้งน้องไปน้องเป็นควายจะมีน้ำตาก็รักเธอจนสุดใจก็คิดจะกันตลอดมาวาสนาน้องเมียน้อยอยากให้เต็มร้อยตลอดมาที่จริงไอ้น้องเคยเป็นเมียน้อยตลอดเวลา
จะมีรักใหม่แต่ยังไม่ลืมรักกับไอ้คำว่าชัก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 โอ้ยเองจำได้หรือเปล่าว่าเรานั้นจะรักกันไอ้คำนั้นที่จำไม่แม่นน้องเองปล่อยมือพี่หรือเป็นเพราะพี่จะไว้ไม่แน่น
ก็ฉัน คือ เมียน้อย ของเธอ ส่วนเขา คือตัวจริง ส่วนเราก็ตัวปลอมสุดท้ายก็ต้องยอมจำนน
เตรียมตัวฮะ
วัน
เตรียมตัวเตรียมตัว
เตรียมตัวเตรียมตัว
เอา
เ
เดี๋ยวกูไม่ดี หุ้ยหุ้ยหุ้ย
ก็ฉัน คือ เมียน้อย ของเธอ ส่วนเขา
สวัสดีครับ
สวัสดีด้วย ส่วนเราก็ตัวปลอมสุดท้ายก็ต้องยอม
และฉันได้แค่ตัวและเขาได้ทั้งใจและเขาได้ฉันไปและฉันได้แค่ตัวน้ำมือการมอง เราตัวเสียเธอ
เอาหน่อยแล้ว
เขาได้แค่มองและเขาได้ทั้งใจเขาได้คู่ครองและชวนฉันเป็นควายที่เสียเธอไปเพราะเธอไปรักไอ้ควายอีกตัว ยังไงฮะ ช่วยกันนะ
ควายน้อย
ควายน้อย
ของเธอ ส่วนเขา คือควายจริง ส่วนเราก็ตัวปลอมสุดท้ายก็ต้องยอมจำนน
ไม่น้อยแล้วก็ไม่ใหญ่สักเท่าไหร่นะ มา ประมาณ เอา one two เอา one two three มา
เฮ้ยโยโอ้เฮ้ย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 
เดี๋ยว
เออเออ เอาบทเพลงนี้ทำขึ้นมาสำหรับคนสวยอย่างพวกเรา ใช่ไหมเอาเหี้ยไปไหนแล้ว คิดว่าตัวเองเป็นคนนักร้องแต่พอมองกระจกก็กรูเป็นคนสวยสวยและยังน่ารักอีกด้วยใครชมว่าตัวเองสวยให้ชมแมว
สวยก็สวยวะ
ชายส่วนใหญ่ที่มาผ่านตาเป็นเพราะวาสนาเขาไม่มีคู่มา ชีวิตที่ไม่มีผู้ชายมันยากตรงไหนที่สวยไปวันวัน สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ไม่ต้องแซวว่ารู้ตัวนะเธอ แม่ใช้เด็ดยิ่งสิยังเด็ก11เราเด็ดเยอะ หนุ่มใดชอบก็เชิญทิ้งเอาเลยจ้า สวยกว่านี้จะมีอีกไหม อ้วนตรงนั้นสวยไม่เบาเขาว่า พวกมึงอะ ไม่ได้อยากเป็นคนสวยอยากเป็นคนถูกหวยมากกว่า แต่บังเอิญหน้าตาของเราไม่ได้ ตัวจริงไม่ต้องบอกหรอกนะนั่นก็เป็นเพราะว่าเราไม่ใช่หนังสือ คนน่ะสวยแบบมือถือแต่เราน่ะลือสวยแบบของแท้ ใครจะว่ามันนอกก็สร้างเขาขึ้นชื่อว่านางฟ้านรกแท้ ใครบุรีมากันแล้วแต่บ่สนโนแค่ ตัวแม่สยาม สวยไหมสวยไหม
โอ้โหชมครับ
สวยกว่านี้จะมีอีกไหม อ้วนตรงนั้นสวยไม่เบาเขาว่า
ไอ้ว่าอ้วนไปอีปากนะ
ไม่ไอยากเป็นคนสวยอยากเป็นคนสวยมากมายแต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้ อีกทีมา สวยก็จริงจะมี อ้วนตรงไหนสวยไม่บอกว่า ไม่ได้อยากเป็นคนสวยอยากจะมีผัวรวยมาก แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้ จะเป็นคนงามเนาะจะเป็นคนงามเนาะจะเป็นคนงามเนาะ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 
ตามขอแนะนำไปด้วยกันต่อเนื่องแล้วกันมา
เรียนมาเพลงตามกระแสที่มีท่าเต้นด้วยละกันช่วงนี้นะจ๊ะ
เธอจะไปอยู่ หัวใจว่างเวงวอนให้เธอกลับมาที่วางไว้หัวใจคลื่นแรงว่าเธอจะลืมไอ้เทงว่าเธอจะลืมไอ้เทงไอ้กับเชงไอ้เทงฮักโคคนตัวไอ้หนุ่มสองท่านแล้วนะคนบ้านฉันเขาเรียกไอ้เทงคนตัวไอ้หนุ่มสองท่านแล้วนะคนบ้านฉันเขาเรียกไอ้เทงคนในหัวใจว่างเวงคนตายแล้วไม่เคยขึ้นเรียกไอ้กับเชงไอ้เทงฮักโคฮักโคฮักโคไอ้เทงฮักฮักโคฮักโคไอ้เทงฮักฮักโคฮักโคไอ้เทง ขอเต้นหน่อยแล้ว เขาจะรู้เขาเล่นกันทำอะไรวะ เธอจะไปอยู่ตรงไหนทุกวันหัวใจว่างเวงวอนให้เธอกลับมาที่วางไว้ไม่เคยคืนว่าเธอจะคนกันเองว่าเธอจะลืมไอ้เด็กไอ้ยกใจไอ้เด็กอาคอคนกรุงแรงสาวสั้นแรงคนบ้านฉันเขาเรียกไอ้เทคนกรุงแรงสาวสั้นแรงคนบ้านฉันเขาเรียกไอ้เทคนกันหัวใจว่างเวงคนตายแล้วไม่เคยขึ้นเก่งไอ้ยกใจไอ้เด็กอาคอฮักคอฮักคอไอ้เด็กอาคอฮักคอไอ้เด็กอาคอฮักคอไอ้เด็ก เชิดสิงโต อีกเช่นนะ เธอจะไปอยู่ตรงไอ้ตรงบ้านหัวใจว่างเวงวอนให้เธอกลับมาที่วางไว้ไม่เคยคืนเองว่าเธอจะคนกันเองว่าเธอจะลืมไอ้เด็กไอ้ยกใจไอ้เด็กอาคอคนกรุงแรงสาวสั้นแรงคนบ้านฉันก็เรียกไอ้เทคนกรุงแรงสาวสั้นแรงคนบ้านฉันก็เรียกไอ้เทคนกันหัวใจว่างเวงคนตายแล้วไม่เคยขึ้นเก่งไอ้ยกใจไอ้เด็กอาคอฮักคอฮักคอไอ้เด็กอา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 คอ เยี่ยมเยี่ยม
โอ้ยโอ้ย
หักไว้ หักไว้ หักไว้
โอ้
อยากยิ่งใหญ่อยากเป็นเศรษฐีอยากมีบ้านมีรถยนต์ อยากมีสุขมีเงินสะสมเป็นศิลปินดารา แต่ว่าเกิดเป็นคนที่แพ้ความฝันนั้นยังไกลตา แต่วันหนึ่งวันใดไม่ช้าความฝันนั้นคงไม่ไกล อยากยิ่งใหญ่ สแกนหน่อย อยากยิ่งใหญ่ อยากยิ่งใหญ่ อยากยิ่งอยากยิ่งใหญ่อยากเป็นเศรษฐีอยากมีบ้านมีรถยนต์ อยากมีสุขมีเงินสะสมเป็นศิลปินดารา แต่วันหนึ่งวันได้มีแพ้ความฝันนั้นยังไกลตา แต่วันหนึ่งวันได้ไม่ช้าความฝันนั้นคงไม่ไกล อยากยิ่งใหญ่ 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 อยากยิ่งใหญ่อยากเป็นเศรษฐีอยากมีบ้านมีรถยนต์ อยากมีสุขมีเงินสะสมเป็นศิลปินดารา แต่ว่าเกิดมาเป็นขี้แพ้ความฝันนั้นยังไกลตา แต่วันหนึ่งวันใดไม่ช้าความฝันนั้นคงไม่ไกล อยากยิ่งใหญ่ อยากยิ่งใหญ่ เอาดาวดาวดาวที่ใหญ่
ขออนุญาตไปเบรกกันด้วยกันนะครับผมขออนุญาตพักเบรกกันในช่วงนี้ด้วยกันนะ ขออนุญาตพักเบรกกันสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ
ครับผม
นะครับผมนะความสนุกสนานกันตรงนี้กับร่วมสมัยในชุดแรกกับพวกเราด้วยแล้วกันนะครับ
ครับ
นะฮะก็หลากหลายหลากสไตล์กันด้วยแล้วกันนะครับผมในค่ำคืนนี้กับพวกเราพีนัทแบงด้วยแล้วกันนะครับผมนะฮะ
ครับผม
ก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตฝากผลงานกันด้วยแล้วกันนะครับผมกันตรงนี้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับ
อ่า
ชาวพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านดอนยางทุกท่านด้วย
ครับผม
นะครับผมนะฮะชื่นชอบผลงานของพวกเรานะครับผมฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกท่านด้วยแล้วกัน
ครับผมนะ
นะครับสามารถสนใจติดต่อได้ใช้กันได้
ได้ฮะ
นะครับผมไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศทางด้านของกองเชียร์ตรงนี้
ครับผม
นะครับผมหรือว่าเป็นบรรยากาศสดๆเล่นแบนกันนะครับผมนะ
จ้าจ้า
แล้วก็บรรยากาศโฟกซองเราก็มีด้วยแล้วกันนะครับผมนะอยากจะได้ชุดเล็กๆเราก็มีจัดให้ด้วยแล้วกันนะครับผมนะสมราคาตามคำแนะนำด้วยแล้วกันนะครับผมนะอย่างโฟกซองนี่เขาไปกี่คนนะ
ครับผม อ่า สองคนนะตอนนี้สองคน
ตอนนี้2 คนแล้วเหลือ2
สองคนแล้ว
คนแล้ว
ครับผม
รับเท่าไหร่รับเท่าไหร่
แล้วอยู่34,000นะ
โอ้โห
แปลกๆ
โอ้
30,000 กว่าบาทนะ
เฮ้ย รับเท่ากองเชียร์รำวงเลยชิบหายไปกันแค่2 คนนะ
ครับผมราคาเท่าเก่านะฮะ
อ่าฮะ
คุณภาพเท่าเดิมนะ
อยากจะขอไปด้วยคงจะไปไม่ได้นะ
เดี๋ยวไม่พอหารนะ
นะมองดูแล้วนะครับผมฟังอาจารย์อาร์ตคนเดียวนี่ค่าตัวเต็มเหยียดเลยนะ
เต็ม
เต็มแล้วเต็มแล้วหมดละ
ช่วงนี้รู้สึกว่าไม่แล้วไม่ได้ช็อตนะ
ไม่ ช็อต นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับรวมถึงผลงานของน้องๆนางรำวันนี้ทั้ง4คณะด้วยแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าที่ของ
ครับผม ครับผม ทางด้านของจันดาราด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็ทางด้านของน้องโบนภาพรครับ
ครับผม ครับ
แล้วก็เพชรโสภานะครับผมนะแล้วก็ขวัญใจตาลกงกันด้วยแล้วกัน
ครับผมนะครับ
นะครับผมอยากได้แนวไหนสไตล์ไหนของนางรำนี้ติดต่อกันเอาแล้วกันนะครับผมนะเบอร์โทรอยู่ด้านหน้ามั้ง
ครับผม ด้านหน้าครับด้านหน้า
ผมนี่ไม่มีนะเบอร์โทรอ่ะอาจารย์อาร์ตมีไหม
ครับผม ไม่มีฮะ
เอาไม่มีใช่ไหม
ครับผม
โอเค
อาจารย์ป๊อปก็มีมึงไปถามอาจารย์เลย
อาจารย์ป๊อปมีอาจารย์ป๊อปมีใช่ไหมเบอร์โทรนางรำนี่
มีอยู่แล้ว
ไม่ได้มีทุกคณะมีทุกคน
โอ้โหเหี้ย
พูดทางไว้ป๊อปนครบ้างไอ้หาย
โอเคอ่ะเดี๋ยวในช่วงนี้สื่อสารกับบรรยากาศเก่าๆสลับสเปนในช่วงนี้กันด้วยแล้วกันนะครับผมนะฮะเริ่มต้นกันในช่วงนี้กับในจังหวะตะลุงแล้วกันครับ
เอาไว้เชิญนะทุกท่านครับสาวเก่าๆใหม่ๆที่เต้นเป็นนะเต้นตามสเต็ปน้องนางรำเลยครับ
สลับสเปนบรรยากาศซับซ้อนกันบ้างแล้วกันนะครับผมย้อนยุคกันในช่วงนี้ ตะลุงสังทองครับ